ไวๆหน่อยค่ะเก้าหนึ่ง
หนูมากับครอบครัวค่ะ มันกำลังจะตัดหน้าแล้วค่ะลุคุณตำรวจคะมันตัดหน้าแล้วค่ะ
มีปืนด้วย
มันยิงปืนค่ะคุณตำรวจ มันมาคนเดียวค่ะ แต่ว่ามันยิงปืนใส่พวกหนูค่ะ หนูอัดคลิปได้ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ได้ค่ะ มันไม่ใส่ป้าย มันไม่ใส่ป้ายทะเบียนค่ะ ตอนนี้หนูอยู่ปากกุมเกาะแล้วค่ะ หน้าเทศบาลค่ะ คุณตำรวจ มันขี่ดักหนูอยู่ค่ะ คุณตำรวจ เจ้ เจ้ขี่ เจ้ขี่มันยิง มันยิง มันยิงค่ะ คุณตำรวจ
จอดแล้วเข้าบ้านใครก็ได้ที่มีคน
คะ ไม่มีเลยค่ะ คุณตำรวจ
เลี้ยวเข้าบ้านใครลูกที่มีคนน่ะ
ป่ากุมเกาะค่ะ คุณตำรวจป่ากุมเกาะ คุณตำรวจรู้จักป่ากุมเกาะไหมคะหน้าทุ่งแม่ละวิงค่ะ
เราเราก็ต้องปิดเอาไว้ไง ถ้าเพิ่มอะไรก็ต้องเบลอหน้า
เพราะมันทำหลายคนเราก็ไม่รู้ว่า
เราก็ไม่ให้ไม่ให้มันรู้ตัวว่า
เราเลี้ยวเข้าท่าชัย
โรงเรียนตลิ่งชันใช่ไหม
ใช่
ก็เราได้ขี่รถออกจากงานพระปรางนะคะ แล้วทีนี้เราก็ขี่ตรงมาเรื่อยๆ จนถึงหน้าแถวก่อนถึงหน้าวัดเชิงคีรีค่ะ เขาก็ได้พุ่งรถออกมาจากซอยทางด้านซ้ายมือนะคะ ทางเราก็ตกใจเราก็เลยบีบแตรค่ะ ทีนี้เขาก็มีอาการเหมือนโมโหค่ะ เขาก็เราก็ขี่รถตรงมา เขาก็ทำการปาดหน้ารถเราค่ะ แล้วก็ขี่ส่ายระหว่างทางค่ะ แบบชะลอให้เราจอด แต่ว่าเราไม่ได้จอดอะค่ะ
มาถึงช่วงตรงหน้าโรงเรียนตลิ่งชันนะคะ เขาก็เหมือนแบบมีการดักดักจอดตรงทางที่จะขึ้นข้ามสะพานไปท่าชัย เหมือนเขารู้ว่าเราจะต้องไปทางนั้น เขาเลยดักจอดดักทางเอาไว้ หนูก็เลยไม่ได้ไปทางนั้นก็เลยขึ้นมาตรงทางคุ้งยางค่ะ แล้วทีนี้พอ พอขับออกมาจากตรงนั้นนิดนึงแล้วอะเขาก็จะแซงซ้ายขึ้นมา แล้วเขาตะโกนด่าคำหยาบใส่เรา แล้วก็พอหลังจากนั้นเขาก็ชะลอรถค่ะ แล้วเขาก็ พยายามที่จะแซงขวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเขาแซงขึ้นมาไม่ได้เพราะเหมือนแบบมีรถสวนมา เขาก็ได้แบบเอาปืนอะยิงขู่ขึ้นฟ้าค่ะ นัดหนึ่งนัด แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็แซงพอรถเขาแซงได้เขาก็รีบแซงขึ้นมาเลย แล้วเขาก็พยายาม ขี่ปัดปัดขี่สายๆให้พยายามให้เราจอดตลอดเวลาเลย
พามาดู แล้วช่วยพาไปดูที่มันยิงหลายนัดยิงกี่นัดแล้วตรงนั้น